สองพฤษภาคมสองพันยี่สิบสี่ครับ ตรงนี้ หกพฤษภาคมสองพันยี่สิบสี่เดี๋ยวจะขึ้นไปบนนั้นครับ ด้วยการขับขึ้นทางนี้ครับ เราวนขึ้นไปข้างบนเดี๋ยวไปดูกันครับผม นี่เราขึ้นมาข้างบนแล้วครับตะกี้ใช้เวลาประมาณสามนาทีครับ อยู่ข้างล่างตะกี้ตอนนี้ขึ้นมาข้างบนแล้ว ชึบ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 
ถึงราคานั้นดีเขาฟังฟังแล้ว
วันนี้วันที่หกพฤษภาคมปีสองพันยี่สิบสี่ครับ ประมาณบ่ายโมงกว่า ผมยืนอยู่ฝั่งตะวันตกนะครับของแปลงที่ดิน แล้วก็ข้างล่างจะมีการล้มยางตัดเลื่อยไม้อยู่ ข้างล่างตรงนี้น่าจะเป็นสระน้ำนะครับ ในอนาคตเพื่อเป็นแหล่งเก็บกักน้ำที่ใช้ที่นี่นะครับ แล้วก็ ฝั่งตะวันออกยังไม่ได้ล้มเลยนะครับ มันยังโล่งๆอยู่เนาะยังแบบเต็มไปด้วย ต้นยางมีปลากำลังถ่ายวิดีโอเซลฟี่อยู่นะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าตรงนี้มุมนี้เมื่อมีสระแล้วเป็นยังไง เมื่อมีน้ำเป็นยังไงนะครับ น่าจะขุดได้เดือนมิถุนายนครับผม คล้ายๆเหมืองเลยนะ ดูเหมือนทำเหมืองแต่จริงๆไม่ใช่ครับ ปลูกต้นไม้ ขึ้นไปข้างบนกันนะ อันนี้เป็นฝั่งตะวันออกใช่ไหม เราอยู่ฝั่งตะวันออก ที่เคยเป็นป่ายางนะครับ ถนนกว้างหกเมตรกว่า หกจุดหก เมตรนะครับ ฝั่งนี้ ดินแน่นด้วย ยังไม่ถึงแนวเหรอ ฝั่งตะวันออกครับ ยุงเยอะสัตว์ ลมดีด้วย มีแนวอยู่นะครับ แดงๆหน้าตรงนั้น นะครับ แดงๆ เดินไปดูดิ นี่นะครับ เขตแนน ยาวไปนู่น มานี่ขึ้นไปนู่นครับ ชันมากเลยครับ ด้านนี้ ยุงเยอะด้วยเพราะว่ายังมืดอยู่ ยังมีร่มอยู่เยอะ สูง สองร้อยห้า เมตร เหนือระดับน้ำทะเล ฝั่งนู้นสูง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เมตร เหนือระดับน้ำทะเล ด้านนี้สูงกว่า สี่สิบ กว่าเมตรนะครับ มาเดินดูแนวด้านบนฝั่งทิศ เอ่อ ทิศอะไร ทิศตะวันตก ตะวันออก เป็นถนนบายพาสลงไปข้างล่างนะครับ นี่คือเกิดจะรอบที่ดินด้านบนตรงสันแล้วนะ
นั่นก็คือวิธี
ต้นอะไรไม่รู้ ดูคล้ายๆเสม็ดเลยนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ เสม็ดขาว เสม็ดดำ เสม็ดอะไรไม่รู้ ดูใบเขา นี่คือด้านล่างใบนะครับ ดูเหมือนใบเสม็ดอะเนาะ ไม่ใช่เสม็ดแดง เสม็ดแดงจะเตี้ยๆเนี่ยเต็มเลยข้างบนนะครับ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ครับ ผมอยู่ฝั่งทิศตะวันออกของพื้นที่นะครับ ตอนนี้ถนนทางขึ้นก็ตัดไปได้ประมาณหนึ่งละ จะมีทางบายพาสลงข้างล่างแบบนี้นะครับ ลงไปสู่ขั้นล่าง แล้วก็ พื้นที่ป่าที่เคยมีอยู่ก็ถูก เอ่อ ถอนกำจัดออกไปเกือบหมดแล้วนะครับ อันนี้ไม้ยางที่มีก็ถูกตัดเลื่อยแล้วก็ล้มนะครับ แล้วก็ถางไปหมด จะมีต้นไม้บางต้นที่ยังคงอยู่อย่างเช่นต้นสตอตรงนี้นะครับ ก็เอาไว้หนึ่งต้น เป็นร่มเงาแล้วก็อาจจะ ใช้เป็นต้นไม้สำหรับบริโภคได้ด้วยเพราะสตอที่นี่ก็นิยมอยู่นะครับ ผมก็ว่าทำไมรถเขามาจอดอยู่ตรงนี้ กลางทางปกติเขาไม่น่าจะจอดขวางแบบนี้นะครับ พอเดินมาดูอีกด้านหนึ่งโอ้ถึงรู้เลยว่า สายพานมันแตกครับ คือ ใช้งานหนักจน สายพานหลุดเลย ก็คงต้อง ล่าช้าไปหน่อยเพราะว่า เกิดความเสียหายกับเครื่องจักรนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเดินขึ้นไปข้างบนต่อ หมาตัวหนึ่งที่หลังมันเป็นรูเลยไม่รู้ไปโดนอะไรมาตะกี้ แถวนี้ก็จะมีต้นไม้อื่นที่ไม่ใช่ยางด้วยนะ ซึ่งก็ น่าจะเป็นต้นไม้พื้นถิ่นนะครับ เก็บไว้ เดี๋ยวผมจะไปพ่นสีต้นที่จะไม่ให้เขาตัดล้มนะครับผม อันนี้เป็นต้นที่เขาต้อง ล้มนะครับ เพราะมันอยู่ตรงกลางทางพอดี ซึ่งผมก็ไม่ทราบว่ามันเป็นพันธุ์ชนิดอะไรนะครับ แต่ถ้าจากการกะคาดคะเนผมคิดว่าน่าจะเป็นต้นเสม็ดครับ แต่เป็นเสม็ดอะไร ไม่ใช่เสม็ดแดงมั้งคิดว่านะ ดูใบ คุ้นๆเหมือนเสม็ดเลย ใหญ่อยู่นะครับ แล้วก็จะมีอีกหลายต้นเลยข้างบนนู้นนะครับ ก็ถ้าเป็นต้นเสม็ดก็คงไม่ให้เขาล้มนะครับ ก็เว้นไว้ เยอะเลย เป็นสิบยี่สิบต้นเลย นี่ต้นใหญ่มากนะครับ ไม้ตรงด้วย พื้นที่ข้างบนก็ค่อนข้างโล่งแล้วนะครับ มีต้นอะไรไม่รู้ที่ไม่ใช่ต้นยาง ผมเดาว่าเป็นเสม็ดแต่ไม่ใช่เสม็ดแดงนะ ก็เป็นสิบต้นเลย อยู่ข้างล่าง แล้วก็เป็นถนนตรงนี้นะครับ ซึ่งอาจจะเป็นเอาท์โพสต์อยู่ตรงนี้ไหม อ่างเก็บน้ำอยู่บนนี้ไหม ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันครับ